สามทุ่มสี่ทุ่มตาก็จะปิดปากก็หิว
ได้อะไรวันนี้
ได้ปลาหมึกสรงประภามา อู้ดูดิ
ปลาหมึกย่าง
ปลาหมึกย่างสรงประภา
แล้วก็
แล้วก็แก้มด้วยผัก
ผักเบบี้คอร์ส
ผักเลยทีเด็ดเลย baby cos
แล้วก็
แล้วก็ product ที่กำลังจะ launch เร็วๆนี้กระเทียม
ผัด
พริกผัด เตรียมตัวเลยโดน
กินกับอะไรก็อร่อย
ใช่ต่อด้วยปิดท้ายด้วยแคบหมูกัน
แล้วก็
เผ็ดมา ที่ซื้อมาเมนูวันนี้ก็จะเป็นเอ็นแก้วปลาหมึกใช่ปะ
อืม
ดูดิ ชิ้นมาเริ่มเลยตุบตับเลย
เอาช้อนปะ
ไม่ต้องแต่ก็อยากได้เหมือนกันนะ ดูดูเขาราดพริก แค่เห็นก็เริ่มอ๋อเอาที่มันดูเยอะเพราะว่ามันใส่ผัก ปัดโท โอ้ มาเดี๋ยวกินให้ดูก่อน
เฮ้ยมันติดตรงนี้
อะไร พริกมันกระเด็นเมื่อกี้ไง
อยู่ทำเลย
อยู่มาเอาคว่ำกลับมามุมเดิม อ่ะ เดี๋ยวจะกินให้ดูก่อนหนึ่งทีแล้วกันว่ามันเป็นยังไง
แปรงฟันแล้วนะ
ดู ซื้อเอ็นแก้วมากับ หนวดจิ๋วหนวดจิ๋วเป็นไม้หลายหลายสิบตัวเลย
พริกผัดก่อน กับแคบหมูกับแคบหมู
อืม
เอาข้าวเหนียวไหมเดี๋ยวปวดท้องนะ
อืม กลิ่นกระเทียมโคตรแรง น้ำจิ้มเขากระเทียมกระเทียมเยอะจัด
เอาข้าวเหนียวมามีข้าวสวยด้วย
อืม แต่เอ็นเอ็นแก้วเขาดีนะ
ชิมนะ
อืม เป็นเอ็นแบบเนี้ย
นี่ไงก็เอ็นแม่เหรอ
อืมใช่ มันเหมือนเป็นตรงปากมันเหรอไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะ
นี่ไงผัก นี่มีผักอะไรเนี่ยทำไม
ไม่รู้มันห่ออะไรมาไม่รู้ข้างใต้นี่ แต่ดูกระเทียมเขาดิ เห็นปะกระเทียมเขาอัดแน่นเลยนะดูกระเทียมเขาเน้นในกินทีฉุนอะ
อืม
โดนเลย เป็นไงเป็นไง
อืม เหมือนปากมันเลย
เออคล้ายๆทรงมันคล้ายๆปากเลย หรือปากมันก็ไม่รู้ ขอโดนหน่อย ขอโดนหน่อยคำนี้แหละ อืมคำนี้ เอ็นแก้วข้างล่าง
อืม
อื ม เบบี้คอร์ส
ผักชีด้วย
ตบด้วยกระเทียมเป็นตอนๆพริกกระเทียมเป็นตอนๆอืม
พริกกระเทียมพริกกระเทียม อืม เอาช้อนหน่อย
ฉุน
เอาช้อนหน่อยอืม
ประกบคู่ กับน้ำเต้าหู้ร้าน ร้านเจ๊อะไรเนี่ย
เท่าเท่าซิว
เถาซิ่วสรงประภา
ที่
เติมด้วยแคบหมู แคบหมูโดนกับพริกเจียว
อืมพริกกระเทียม
พริกเจียวหืม
เฮ้ยระวังเผ็ดื
ห มพริกเจียวพริกเจียว แค่นี้พอ
อืม
เดี๋ยวจะแสบท้อง
อืม
หืม ตบด้วยเบบี้คอส
อืม อืม
หมึกน้อยสองตัวสองหัว
หมึกน้อย
ลุยครับ
สองหนวด
อือหือ
อืมไม่เคย
นี่ประมาณนี้ อือหือ ผงชูรสน่าจะแน่น โอ๊ย ดูปากมัน โหดูชิ้นนี้ดิชิ้นมันเริ่มเลยอะ เติมผักละ โคตรโดน ดูผัก
อืม
อืม
ใส่ผักเข้าไป
เบิ้ลเลย อือหือ เบบี้คอส อือหือ
ผักไปอีกผักแพรว
ผักแพ้ไม่ไหว สู้ยาก
เหรอสู้ยากเหรอ
อืม เลย อือหือ
สาระแหน่อะ สาระแหน่
พอละ เผ็ดไม่ไหว
อืม
อร่อยมาก
อร่อยมาก หนวดเบิ่มเลย
อืมตัวเริ่มเลย จัดไป
ลุย
โอ้ยเผ็ด พักก่อน